จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำทอดมันหมูเด้งใส่หัวปลีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหัวปลีกล้วยออกเยอะไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> ไปตลาดบังเอิญเจอแม่ค้าหมูกำลังปั่นหมูเด้งอยู่พอดีเลยค่ะทำกันสดๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะมีหมูเด้งค่ะครึ่งกิโลกรัม แล้วก็หัวปลีกล้วย การจะเน้นใช้ตัวกับๆที่อ่อนๆนะคะ การก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แช่น้ำมะนาวไว้ แล้วก็ล้างให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก็จะได้หัวปลีขาวๆแบบนี้นะคะ ประมาณ1หัวค่ะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดค่ะ ไข่ไก่นะคะ ใบมะกรูดซอยค่ะ เท่านี้ค่ะ ทอดมันหมูเด้งใส่หัวปลีเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ อร่อยมาก ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ หมูเด้งของการครึ่งกิโลกรัม นี่ปั่นใหม่ๆเลยนะคะ ตักแพ็คกันแบบใหม่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาใช้หมูเด้งกันวันนี้ ก็ให้เพื่อนนะคะ เอาพริกแกงแดงค่ะ ใช้พริกแกงแดง1ช้อนโต๊ะนะ พริกแกงแดงของการอะไม่ค่อยเผ็ดมาก เสร็จแล้วการก็จะตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ การจะผสมในส่วนของพริกแกงก่อน ไข่ไก่กันจะใช้2ฟองนะคะ ถ้าเพื่อนมีเป็นเบอร์ใหญ่ก็ใช้ฟองเดียวก็ได้ค่ะ ของการเบอร์เล็ก เบอร์3ค่อนข้างจะเล็กหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชานะคะ เดี๋ยวการจะทำการผสมพริกแกงนะคะ ตีแบบนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ทำไมการถึงทำแบบนี้ก่อน เพื่อ สะดวกค่ะ สะดวกในการผสม นี่เลย หลังจากนั้นก็ใส่หมูเด้งลงไปเลยค่ะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ เหนียวแน่นอนค่ะ ยังไงก็เหนียว <laughs> ถ้าเพื่อนหาเป็นหมูเด้งไม่ได้ เพื่อนก็สามารถเอาหมูสับนี่แหละปรุงรสชาติให้ดีเลย ใส่พวกกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนี่ยสามเกลอแล้วก็ไปปั่นเนี่ยปั่นให้เนียนๆเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ทำการนวดผสมเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ จะให้ตัวพริกแกงนะคะ ให้พริกแกงอะค่ะเขาซึมเข้าไปในหมู เราก็ทำการนวดทำการผสมเลยค่ะ นี่ดีกว่าค่ะ ในการใส่ถุงมือนะ ขยำเลยค่ะ ขยำให้ มีความเหนียวความหนืดเลยนะคะ การจะเพิ่มแป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ เพิ่มความสามัคคี <laughs> เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทอดมันเรานะคะ ตอนแรกอ่ะการกะว่าการจะใส่ตอนที่ว่าก่อนขยำหมู แต่ทีเนี้ยคือการลืม <laughs> และแล้วการก็นึกขึ้นได้ การก็ไม่ได้ลืมนะ นี่ค่ะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้เวลาการนวดนะคะ ใช้เวลาสักประมาณสัก5 นาทีเนาะ ให้ หมูเขามีความแบบเหนียวเหนียว เวลาทอดแล้วเขาจะได้พองๆฟูๆเหมือนปลากรายอย่างเงี้ยเนาะ ฟาดได้ก็ฟาดนะคะ เพิ่มความเหนียวกันค่ะ ในส่วนของรสชาติของการนะพอดีละ เพื่อนแอบชิมได้นะ การไม่ต้องเค็มมาก ในพริกแกงของแต่ละบ้านแต่ละที่นะเขามีความเค็มมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะ เพื่อนก็ลองชิมดู แต่ของการนะปรุงรสชาติแค่นี้พอละ เดี๋ยวพอเวลาจะกินอ่ะ เราก็กินกับพวกน้ำจิ้มไก่เนี่ยได้ การก็นวดมาสักพักขยำขยำนวดนวดฟาดฟาดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วการก็จะเอาตัวหัวปลีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 หัวนะคะ เอาเฉพาะกาบ มี ลูกอ่อนเขาติดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ มากน้อยตามความชอบค่ะ แต่การชอบใส่เยอะ ใบที่การใช้นะจะเป็นใบกลางๆ ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะ ชอบใส่เยอะๆหอมดี หอมฟุ้งๆเลย นะ เป็นการเพิ่มปริมาณด้วยนะ <laughs> ถ้าเราทอดแต่ใช้แต่หมูเด้งอย่างเดียวอะปริมาณได้น้อย การรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใส่หัวปี <laughs> แม่การทำไมแม่การทำแล้วแม่การถึงใส่หัวปี โอ้ เพิ่งรู้ เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณ <laughs> ให้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นลูกหลายคนไง จะได้พอกิน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่เขาก็หวังดีอะเนาะ อยากให้ลูกกินผักอย่างเงี้ย <laughs> สอดแทรกผักเข้าไปด้วย นี่ ได้ทั้งโปรตีน ได้ทั้งวิตามินจากผัก <laughs> หัวปลีกล้วย นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันค่ะ ใครจะไปนึกเนาะ ว่านี่คือหมูเด้ง กระทะตั้งเตาให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันเลยค่ะ วันนี้น้ำมันที่การใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ <laughs> สีก็จะเข้มๆหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำมันหมูแต่การทอดแคบหมูไปแล้วรอบนึง นี่นะคะ นี่ทอดมันของการ เสร็จแล้ววิธีการทอดนะ การจะใช้ช้อนค่ะ ใช้ช้อนในการตัก การจะใช้วิธีการ นี่ <laughs> ไปขอยืมน้ำมันมาหน่อยนึง แล้วก็เสร็จแล้วก็ ตักค่ะ จะเป็นก้อนกลมก้อนแบนอะไรก็ แล้วแต่เพื่อนๆจัดเลยนะคะ ค่ะ เปิดน้ำมันให้ร้อนค่ะ ร้อนเสร็จแล้วเบาไฟเหลือไฟกลางค่ะ การจะทอดเป็นลูกๆก้อนๆกลมๆ นี่ หยอดเลยจ้า ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความพอใจเราเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ค่อนข้างจะกินบ่อยนะ ทอดมัน ปลาเห็ดอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากจะได้กินกับปลาน้ำจืดอะเนาะ ปลาน้ำจืด ปลาทะเลก็เคยกินนะ ปลาอกกะแล้รู้จักไหม นั่นแหละ เอามาสับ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 แล้วก็เอามาทอด คลุกพริกแกงแล้วก็เอาไปทอดเงี้ยค่ะ อร่อย แย่งกันหัวทิ่มหัวตำ <laughs> พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะได้กินหมูเยอะขึ้นอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่ลืมนะ ที่จะเอาหัวปงหัวปีอะไรไปสอดแทรกเข้า <laughs> เพื่อเพิ่มปริมาณ ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ เหลืองเชียว นี่ ใส่ไข่เข้าไปอ่ะ ไข่ก็จะไปช่วยเพิ่มความฟูนะ ความฟู ความนุ่ม ความนุ่มอะค่ะ เห็นไหม แป๊บเดียวเองค่ะ เหลืองละ บอกเลย ถ้าเป็นเมนูทอดๆแบบเนี้ย ถ้าเป็นที่บ้านกันเนาะ สมัยเด็กๆอะ ทอดไปกินไป กระทะแรกเนี่ย ไม่เหลือไว้กินข้าวหรอก <laughs> กระทะแรกนี่เป็นกระทะที่อร่อยที่สุด เพราะหมดไวที่สุด <laughs> พอขึ้นได้เท่านั้นแหละ โอ้โห ลุมกันเลย พอกระทะที่2ที่3เริ่มเหลือไว้กินข้าวแล้ว เนี่ยค่ะ สนุกดีค่ะ สมัยก่อนเนาะ อยู่กันแบบว่า หลายๆคน พี่น้องหลายๆคน สมัยเด็กๆ เขาเรียกสมัยก่อน เขาเรียกสมัยเด็กๆ <laughs> อยู่กับพ่อกับแม่อบอุ่นที่สุดละ รู้สึกปลอดภัยอ่ะ <laughs> รู้สึกแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไร นี่ค่ะ ของการจะชิ้นโตๆหน่อยนะ เนี่ย การอ่ะ ครึ่งกิโลอ่ะ การจะทอดแต่เฉพาะแค่พอกินนะ สักประมาณ2กระทะ 2รอบพอ แล้วเหลือเพื่อนก็สามารถเก็บใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ โอเคค่ะ เหลืองสวยเชียวค่ะ นี่ประมาณนี้เลย หอมมาก หอมพริกแกงเนาะ หอมพริกแกงจัง อ่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ มันจะมีความฟูนะ ฟูจากไข่ ไข่ก็จะช่วยให้ฟู นี่ ทอดมันหมูเด้งใส่หัวปลีค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ทอดมันหมูเด้งใส่หัวปลี 1 เมนูแต่ครบแบบอิ่มอร่อยเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ชิ้นนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะทอดได้สวยกว่าการก็ได้ นะคะ ลองดูค่ะ จะมีความกรอบนอกนะคะ กรอบไม่ได้กรอบแบบกรอบๆเหมือนแคบหมูนี้นะคะ จะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองทำดูนะคะ การทอดไม่หมดนะ ครึ่งกิโลกรัม การทอดได้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเหลือ ให้เพื่อนหากระปุกหรือภาชนะนะคะ ปิดฝาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เมนูทอดของทอดต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ รสชาติของกาญจะไม่ได้ปรุงให้เข้มข้นมากนะคะ เพื่อที่จะกินกับน้ำจิ้มค่ะ เด็กๆสามารถกินได้นะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะ